สวัสดีครับทุกคน <laughs> ตอนนี้เราก็มา เดินวิ่งสวนพระรามสองไม่ใช่พระรามสอง <laughs> สวนพุทธมณฑลสายสอง เดี๋ยวขอไปเดินแล้วก็ไปวิ่งก่อน ตอนนี้เป็นเวลา 7:49 แล้ว
ตอนนี้ก็ ออกกำลังกายเสร็จแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้มาแวะที่วราภรณ์มาซื้อซาลาเปาไป ก่อนที่จะกลับบ้านไปอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัว ออกไปเที่ยวกัน
โอ้ยตับจะแลบออกมา เลยดู
อะไร อยู่เลยอ่ะ
ไม่ต้องสั่งเยอะไง
ไข่เจียวดูดิ
เพราะว่ามันจะเป็นจานใหญ่ๆนะสองอย่างก็พอแล้วมันจะจานใหญ่
หอยนางรมเออมันจานใหญ่ อยากกินปลากระพงทอดน้ำปลา
อ่ะพ่อก็สั่งไปปลากระพงทอดน้ำปลา
หรือเอาปลากระพงสมุนไพร ทอดน้ำปลาหรือสมุนไพรมันต้องกินได้หมด
เอาสมุนไพรไหม หรือไง
สมุนไพรก็ได้
เออแม่ว่าสมุนไพรมันก็เหมือนทอดน้ำปลาแหละเพียงแต่มันจะมีสมุนไพรมาป่ะ
ได้หมดอะแม่ เหรอใช่มันก็จะมีสมุนไพรแต่มันไม่รู้มันจะมีน้ำจิ้มอันนั้นปะมะม่วง
อ๋อเดี๋ยวถามเขาก็ได้อ่ะได้ปลากระพงไอ้ปลากระพงทอดน้ำปลากับสมุนไพรเนี่ยมันต่างกันยังไง
ถ้าเป็นสมุนไพรมันจะมีพวก หอมแดงพวก
เอามาสมุนไพรไหม
ลองดูไหม
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาเป็นกระพงสมุนไพรเนาะค่ะค่ะ
สมุนไพรค่ะใช่
ยำใบชะครามเอาปะ
มียำใบชะครามใช่ค่ะก็อร่อย
เออเอายำใบชะคราม
ค่ะ
ตอนนี้นะคะก็อยู่กันที่ร้านทานทะเลซีฟู้ด เขามีทั้งหมด หลายโซนอ่ะ อันนี้คือเป็นโซนแบบว่าข้างนอกแล้วก็เป็นแบบเหมือนเต็นท์อะไรอย่างเงี้ย
ทานทะเลซี
ไม่ใช่เป็นเต็นท์ เป็นศาลา แล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไร เปลออกไป แล้วก็มันจะมีที่เป็นแบบนั่งขัดสมาธิอะ เป็นนั่งพื้น แล้วก็เป็น
<laughs>
<laughs> แล้วก็เป็นแบบว่าที่อยู่ด้านในเป็นแบบ ร่มเย็น เขาเรียกอะไร เป็นแบบเย็นๆอะ
นี่
เพราะว่ามันแบบ อันนี้คือเหมือน outdoor หน่อย แต่อันนั้นคือ indoor แต่ว่าไม่ใช่แอร์นะ แต่คือแผนแรกที่เราจะไปอ่ะ เราจะไปร้าน พ่อกำนันซีฟู้ด แต่คือกำลังเลี้ยวไปแล้ว ปิดค่ะ แล้วคือเขาไม่ได้บอกเลยว่าปิดวันนี้ คือหาร้านแล้วแบบ ร้านเนี้ยเปิดวันพุธ ร้านอื่นมันจะมีร้านนึงที่แบบปิดวันพุธใช่ป่ะ แต่อันนี้คือเปิดวันพุธ แต่พอเลี้ยวไป อ้าว ปิดก็เลยโอเค ร้านนี้แทนก็ได้ เราสั่งเมนูอะไรนะ
ไม่ได้กินกุ้งเดี๋ยวอาหารมาจะถ่ายให้ดูนะ
เราสั่งเมนูอะไรไปบ้างนะ ข้าวผัดปูจานกลาง
ไม่ข้าวผัดรวมมิตร
ข้าวผัดรวมมิตรจานกลาง แล้วก็
แล้วก็ยำใบ
ยำใบชะคราม แล้วก็มีปลากระพง ทอดสมุนไพร
เออ
แค่3อย่างพอ เพราะว่ามากันแค่3คนคิดว่าน่าจะกินไม่หมดนะคะ
เนี่ยไปเดินถ่ายรูปได้
<laughs> ร้านนี้คือวิวดีมาก มาตอนเย็นก็คือแนะนำเลย เพราะว่า บรรยากาศดีมาก ราคาอาหารก็ร้านอาหารซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ย คือก็ไม่ได้ถูก แต่ก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นอะไรอย่างงี้
บรรยากาศดีเนาะ
ซิม ข้าวผัดก่อน
อืม
ข้าวผัดใช้ได้เลย
ถ่ายรูปผมให้พ่อดูยัง
ถ่ายแล้ว
มันจะหวานเปรี้ยว แต่ไม่ได้แบบเค็ม ใช้ได้เลย กุ้ง พริกไทย
สมุนไพรคือแน่น
แน่นมาก
กุ้งแน่นมาก กุ้งแน่นมาก
ขนาดถ่ายรูป
เรามากินกุ้งทอดสมุนไพร คือมันจะมีแบบว่าเขาหั่นมะนาวซีกๆมาด้วย แล้วก็มีหอมแดง มี พริก มีใบมะกรูด พริกแห้ง ตะไคร้ ถั่ว อืม
ดูเครื่อง
อืม
ต้องตักเครื่องด้วย
อร่อย มันก็คือแบบเปรี้ยวๆ มันก็ไม่เหมือนกระพงทอดน้ำปลา อันนี้ก็ได้แบบ feel แบบว่า สมุนไพร แต่อยากให้เขาแบบ เป็นชิ้นๆอ่ะ อันนี้เราต้องแบบแคะอะ
อืม อร่อย
คือเออใช่ต้องเคี้ยวเครื่อง คิดว่าจะกินหมดไหม
อืมไม่รู้เลย
ไม่หิวเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวสักพักก็คือเกลี้ยงหมดจาน
อืม
เอาพูดปะ
นี่คือสภาพที่เหลือค่ะอันนี้
ใส่เข้าไปแป๊บเดียวเหงื่อแตกเลยเนี่ย
ต้องเก็บกลับบ้าน ปลาคือ หัวอยู่นี่ <laughs> ปลาคือไม่เหลือแม้กระทั่งหัว เกลี้ยงนะคะ เหลือแค่ข้าวผัด
ดีนะที่เรานั่งตรงนี้ตรงนี้มันไม่ลง
อิ่มมาก
ถ้าเรานั่งทาง
อิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไป คาเฟ่กันต่อนะคะ คาเฟ่ Purse เหรอ อ่านว่า Purse หรือเปล่า PULSE บางขุนเทียนอะ Purse บางขุนเทียน เนี่ยพี่นะ ก็เหมือนละ คล้ายๆลาเต้ธรรมดาเลย ว่าไหม
นะอันนี้เป็นไงข้าวทำไมกินช้อนกลางสรุปแล้วก็มากินน้ำแก้วเดียวกัน ถ้าเป็นโควิดมาก็อย่า
นี่คืออะไร ไม่ใช่นูเทลล่าใช่ปะ
ไม่ใช่ มันคือช็อกโกแลต แต่มันก็แบบไม่ใช่ dark ขนาดนั้นมันมีความหวานอยู่อะ แบบมีความเป็นนมอะมันไม่ได้ขม อืม
อันนี้มันคือกระดาษอะไรนะ
กระดาษรอง อันนี้แบบน้ำตาลธรรมดา
ความหวานอยู่อ่ะ
อืมมันมีความหวาน แต่คือไม่ใช่ dark แบบ80%เข้าใจปะไม่ใช่ช็อกโกแลตแบบ80%แต่ครัวซองเขาอร่อย ไม่ใช่มัน
กินไง อ่านไม่อร่อย
ทรัฟเฟิล ทรัฟเฟิล
เป็นเหมือนเป็นเกล็ดๆด้วยอ่ะคืออะไรน้ำตาล
ก็คือน้ำตาล แต่อร่อยนะหมายถึงว่าคุณภาพโอเค ใช้ได้ชิ้นใหญ่120
ได้อยู่
วันนี้จบ vlog เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย